สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนค่ะ วันนี้พบกับดิฉันรัตนมนเทไตค่ะ
และผมสิงห์สุวรรณสิงห์คำครับ
สาระแรกในวันนี้มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างคะ
สาระแรกของเราวันนี้นะครับจะเริ่มกันที่ประเทศออสเตรเลียครับวันนี้พาไปชมบรรยากาศของการเลี้ยงรับรองชุมชนไทยบนเรือหลวงกระบี่ครับที่ไปร่วมฉลอง 100 ปีกองทัพเรือออสเตรเลียครับซึ่งจัดขึ้นที่บริเวณอ่าวซิดนีย์ซึ่งงานนี้ครับพลเรือตรีจุมพลลุมพิการเสนาธิการโรงเรียนนายเรือก็จัดขึ้นบนเรือนะครับซึ่งก็สร้างความตื่นเต้นดีใจให้แก่ข้าราชการและก็ชาวไทยในออสเตรเลียที่ไปร่วมรับเชิญในงานดังกล่าวด้วยโดยงานนี้ครับทางด้านของนายพีรวิทย์สุวรรณประเทศกงสุลใหญ่ในนครซิดนีย์ครับก็ได้ให้เกียรติไปร่วมงานด้วยพร้อมกันนี้ครับพลเอกสนธิบุญยรัตน์กรินหัวหน้าพรรคมาตุภูมิและก็ลูกสะใภ้ก็คือดาราดังอย่างคุณเป้ยปานวาดนะครับก็ไปร่วมงานนี้ด้วย
ต่อกันที่สาระที่2นะคะไปกันที่ประเทศเวียดนามกันบ้างค่ะ วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปตระเวนชมกรุงฮานอยค่ะ โดยมีคุณโบลิ่งปริศนากัมพูสิรินะคะนางสาวไทยประจำปี 2555 ซึ่งก็ไปร่วมฉลองครบรอบ 20 ปีสำหรับความสัมพันธ์ สื่อมวลชนเวียดนามกับไทยค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะพวกเราก็มาอยู่ที่หน้าศูนย์การค้าวินคอมแล้วค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งนะคะ
ค่ะ
ใจกลางเมืองขนาดใหญ่ของกรุงฮานอยเลยก็จะมีผู้คนมาจับจ่ายใช้สอยซื้อของที่นี่กันเยอะมาก
ใช่แล้วค่ะก็มีของต่างๆก็บางอย่างก็อาจจะมีเหมือนที่บ้านเราด้วยแล้วก็บางอย่างก็แตกต่างออกไปนะคะแล้วก็ส่วนเรื่องของอาหารก็จะเป็น
ใช่ค่ะ มีหลากหลาย
ไม่ใช่มีหลากหลายแล้วก็ราคาบางอย่างก็ใกล้เคียงกับบ้านเราใช่
ใช่ ใช่ ต้องบอกว่าไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าใครจะมาช้อปปิ้งที่นี่นะคะ
ใช่แล้ว
และนั่นก็เป็นบรรยากาศที่ประเทศเวียดนามนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
ช่วงต่อไปพบกับช่วงสัมภาษณ์พิเศษและนาทีธรรมนาทีทองครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมสุพจน์วรมาลีท่านผู้ชมมาอยู่ที่เมืองซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการททท.สำนักงานซิดนีย์ครับคุณน้ำฝนบุญยวัฒน์ครับสวัสดีครับผอ.ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ขออนุญาตนะครับเนื่องจากเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาสนทนากันนะครับอยากให้ผอ.ช่วยพูดถึง สภาพโดยรวมครับว่าการท่องเที่ยว ของทางที่นี่ออสเตรเลียนะครับกับเมืองไทยเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็ต้องเรียกว่าตลาดออสเตรเลียเป็นตลาดที่มีศักยภาพนะคะแล้วก็เป็นหนึ่งในตลาดที่เรียกว่า
ครับ
produce ให้กับประเทศไทยนะคะถ้ามองในมุมของออสเตรเลียเองเนี่ยเราติดอยู่อันดับ 4 ของประเทศที่นักท่องเที่ยวออสเตรเลียเดินทางออกมากที่สุดนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ถ้ามองในแง่ของจำนวนนักท่องเที่ยวออสเตรเลียที่เข้าประเทศไทยเนี่ย ก็ในปีที่ผ่านมาประมาณ 2012 เนี่ยตัวเลขก็อยู่ประมาณ 900,000 กว่า
โอ้ถือว่าเยอะเยอะมากนะครับครับ
นะคะถือว่าเยอะค่ะแล้วก็แต่ว่าปีนี้จำนวนนักท่องเที่ยวก็มี drop นิดหน่อยใครต่อใครก็อยากได้นักท่องเที่ยวออสเตรเลียเพราะว่าเป็นคนที่เดินทางได้ดี
อือฮึ
นะครับแล้วก็โดยเฉพาะประเทศไทยชอบมากเพราะว่าคนออสเตรเลียเนี่ยเดินทางเข้าประเทศไทยได้เกือบทั้งปีต้องเรียกได้ว่าเราถึงประสบปัญหาการแข่งขันสูงเราเคยเติบโตได้ดี
ครับ ครับ
นะคะ2 digit ต่อเนื่องมาหลายปีแต่ตอนนี้ต้องยอมรับมันอยู่เป็นภาพของความเป็นจริงว่า
ครับ
พอจำนวนคนที่เดินทางออกได้จริงของเขาเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากนะคะไม่เหมือนตลาดอินเดียหรือว่าจีนนะคะที่ population สูงเยอะ
ครับ ครับ
พอมีคนจะมาแย่งตลาดกันเนี่ยมาดึงเนี่ยมันต้องมีการเสีย market share แน่นอน
อืมครับ
การที่ดึงคนให้ยังอยากจะกลับมาที่เดิมนะคะด้วยความผูกพันอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นโลกของการเปิดกว้างนะคะโอกาสที่ใครต่อใครจะมาดึงคนออกไปเพื่อไปสร้าง
อืม ครับ
attraction ใหม่เนี่ยมันง่ายมากแล้วตอนนี้ทุกประเทศแทบจะใช้การท่องเที่ยวเป็นตัวสร้างเศรษฐกิจนะคะเป็นรายได้หลักด้วยแล้วก็คนเดี๋ยวนี้มีประสบการณ์การเดินทางสูงมากเขาก็ย่อมมองหาอะไรที่มัน
ใช่ครับ ครับ รายได้หลักด้วยครับ ครับ
adventurous มากขึ้นเพราะฉะนั้นการทำตลาดมันก็ยิ่งสนุก
อืม
คือมันยิ่งสนุกตรงที่ว่าเฮ้ยมันยิ่งต้องมีเทคนิคนะฮะต่างๆเอามาใช้กันเพื่อพยายามจะดึงให้คนกลับมาสนใจเราแต่ถ้าเรามองมันว่ามันเป็นเรื่องของโลก
ครับ
ของการแลกเปลี่ยนนะฮะ
ครับ
มันมีขึ้นก็ต้องมีลงนะฮะเราก็ต้องมองไว้ว่าโอเคการที่ตลาด
ครับ
drop ลงมันมีตัวไหนสะท้อนถึงสิ่งที่เราควรจะมาปรับปรุงไหมก็มองในแง่นั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลมากนัก
ครับ แหมเรื่องราวของการท่องเที่ยวตลาดออสเตรเลียนะครับยังมีเรื่องน่าสนใจนะครับต้องขออนุญาตผอ.สนทนาต่อในเทปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณก่อนกับท่านผู้อำนวยการททท.สำนักงานซิดนีย์ครับคุณน้ำฝนบุญยวัฒน์ขอบพระคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
Welcome to Thailand, boys.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ในมหาวิทยาลัยต่างๆนั้นมีความรู้หลากหลายสาขาวิชามาก ความรู้ต่างๆสอนให้เรารู้เรื่องนอกตัวบ้าง รู้เรื่องในตัวบ้าง รู้เรื่องใกล้ตัวบ้าง แต่บางครั้งเราหลงลืมความรู้ชนิดหนึ่ง ซึ่งต่อให้เราเก่งแค่ไหนก็ตาม ถ้าไม่มีความรู้ชนิดนี้ บางครั้งก็ยากจะประสบความสำเร็จ ความรู้ที่ว่านี้ก็คือการรู้กาลเทศะ คำว่ารู้กาลเทศะมาจากสองเรื่อง รู้กาละคือรู้จังหวะ รู้เวลา ว่าเวลาไหนควรทำอะไร หรือไม่ควรทำอะไร รู้เทศะคือรู้สถานที่ รู้สังคม ว่าในสถานที่เช่นนี้ ในสมาคมเช่นนี้ ในสถานการณ์เช่นนี้ เราจะวางเนื้อวางตัวอย่างไร ใครก็ตามรู้กาละ ใครก็ตามรู้เทศะ จะสามารถจัดวางตนอย่างเหมาะสมในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกาย ทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellent in Quality Excellent in Services.
The world's best technology with a touch of Thai's legendary service transforms the in-flight comfort into the ultimate experience. The all-new Royal Orchid service from Thai. Smooth as silk.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่กับท่าน กัญจนาภรณ์ไซกั้นค่ะท่านเป็นผู้ช่วย ทูตฝ่ายแรงงานนะคะที่สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเบอร์ลินที่ประเทศเยอรมนีค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีค่ะ
ค่ะอยากจะให้ท่านช่วยเล่าประวัตินิดนึงค่ะว่าก่อนที่จะมาประจำตำแหน่งที่เนี่ยค่ะท่าน
ค่ะ ดิฉันก็จบการศึกษาด้านสังคมสงเคราะห์นะคะ จากธรรมศาสตร์
ค่ะ
แล้วก็ก่อนหน้าที่จะเข้ามาทำดำรงตำแหน่งนี้เนี่ยดิฉัน จริงๆแล้วชีวิตรับราชการเนี่ยนะคะ ก็รับมา ย้ายมาสองกระทรวง
ค่ะ
กระทรวงแรกก็คือดิฉันเคยอยู่กระทรวงยุติธรรม สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนตอนนั้นเป็นนักสังคมสงเคราะห์
อืม ค่ะ
นะคะพอทำได้10 กว่าปีก็เบนสายค่ะมาทำด้านการต่างประเทศนะคะที่กระทรวงแรงงาน
อืม ค่ะ
อยู่ที่กลุ่มวิเทศสัมพันธ์สำนักประสานความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะ
อืม
ก็ พอ ก็รับราชการในตำแหน่งด้านเจ้าหน้าที่ด้านการต่างประเทศมาตลอดจนกระทั่งปี 2548 ก็ได้เคยไปรับดำรงตำแหน่งเป็น รองกงสุลฝ่ายแรงงานนะคะที่สำนักงานแรงงานณเมืองฮ่องกงก็หน้าที่ตรงนั้นก็คือเป็นเบอร์2ของสำนักงานนะคะก็ทำหน้าที่ในการคุ้มครองดูแลส่งเสริมสิทธิของแรงงานไทยในฮ่องกงซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นแรงงานผู้ช่วยแม่บ้านนะคะแล้วก็แรงงานกุ๊ก
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็ทำตรงนั้นก็มีหน้าที่ในการขยาย
อืม
ตลาดแรงงานด้วยนะคะภายหลังจากที่ทำงานที่ฮ่องกง ครบ3ปีนะคะเพราะกระทรวงแรงงานนี่เทอมของคนที่จะไปประจำการที่ต่างประเทศนี่นะคะก็คือ3ปี
ค่ะ
ก็กลับมาทำงานด้านต่างประเทศอีกที่กลุ่มวิเทศสัมพันธ์สำนักประสานความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะดิฉันก็ดูแลฝ่ายความร่วมมือ
อืม
พหุภาคีนะคะ
ค่ะ
โดยตัวดิฉันเองก็จะเน้นเรื่องการทำงานเรื่องอาเซียนนะคะก็เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่อาเซียนกำลังฮอตฮิตนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องมีการที่ว่าทำยังไงกระทรวงแรงงานเราเนี่ยจะเตรียมมือรับกับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 ก็ทำตรงนั้นเพลินเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะทำอยู่ ก็พอดีได้รับมอบก็ให้มาทำอยู่ที่ ฝ่ายแรงงานประจำกรุงเบอร์ลินนะคะ
ค่ะ
ก็ฝ่ายแรงงานประจำกรุงเบอร์ลินเนี่ยลักษณะงานที่นี่เนี่ยนะคะมันจะต่างกับที่ฮ่องกงในแง่ที่ว่าที่ฮ่องกงนี่ตลาดแรงงานนี่เปิดกว้างสำหรับผู้ช่วยแม่บ้านใช่ไหมคะมันก็จะมีแรงงานผู้ช่วยแม่บ้าน
อืม ค่ะ
เข้าไปเนี่ยฮ่องกงรับเนี่ยไม่จำกัดโควต้า
แล้วที่นี่เขาให้อะไรบ้างคะที่อนุญาตมีกุ๊กเหรอคะ
ที่นี่นะคะ ที่นี่นี่นะคะที่อนุญาตอย่างเป็นจริงเป็นจังแล้วก็ คือเขาอนุญาตแรงงานฝีมือนะคะในสาขาที่เยอรมันขาดแคลนวิศวะหรือพวกช่าง
ค่ะ
พวกอะไรนะเทคโนโลยีไอทีอะไรพวกนี้นะคะ
อืมแล้วเราจะ
ในหลายด้านซึ่ง
อ๋อ
แล้วก็อันนั้นเป็นเราเรียกว่าแรงงานฝีมือนะคะหรือวิชาชีพนะคะขั้นสูง
ค่ะ ค่ะ
แต่
อืม
อีกอันหนึ่งที่เราสามารถที่จะเข้ามาทำงานในเยอรมันได้นะคะก็คือ อาชีพพ่อครัวแม่ครัวพิเศษนะคะซึ่ง
อืม
เยอรมันรับค่ะนะคะตอนนี้ก็ไม่ได้จำกัดโควต้าแต่อย่างใดเพียงแต่ว่า
ค่ะ
จะบอกว่าไม่จำกัดก็ไม่ใช่นะคะก็ขึ้นอยู่กับขนาดของสถานประกอบการร้านอาหารใหญ่กี่ที่นั่งก็จะมีโควต้าว่าสามารถจะรับกุ๊กจากเมืองไทยนะคะพ่อครัวแม่ครัวของไทยเข้ามาได้กี่คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจนะคะเพราะว่าร้านอาหารไทยในเยอรมันนี่ก็เป็นที่
อืม อืม บูมมาก
บูมนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้าได้คนไทยมาจากเมืองไทยมันก็จะดีในแง่ที่การเผยแพร่อาหารไทยนะคะให้เป็นที่รู้จักของคนเยอรมัน
อ่า
อยากให้เขาได้ชิมรสชาติอาหารที่ถูกต้องนะคะ
ที่ถูก ที่เหมือนเด้าเหมือนประเทศไทยใช่ไหมคะ
ค่ะถูกต้องเหมือนกับประเทศไทยรสชาติต้นตำรับนะคะไม่ใช่รสชาติแปลกๆหรือใส่ของแปลกๆที่แล้วมากินว่าเป็นอาหารไทยเหมือนที่
อ่า
เจ้าของสถานประกอบการ ซึ่งไม่ใช่คนไทยบางแห่งเขา
อืม
เอาชื่อไทยเราไปใช้ค่ะแสดงว่าอาหารไทยเราขายดีนะคะ
อืมค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นสาขา
แล้วขอบเขตความรับผิดชอบที่ท่านมาประจำที่เนี่ยค่ะรับผิดชอบด้านอะไรบ้างคะ
ดิฉันนะคะณตอนนี้เนี่ยที่สิ่งที่กระทรวงแรงงานเน้นให้ดิฉันมาทำตรงนี้ก็คือการคุ้มครองส่งเสริมสิทธิของแรงงานไทยในเยอรมันนะคะ
อืมค่ะ
พร้อมกับการพัฒนาศักยภาพของแรงงานไทยในเยอรมันนะคะ
อืมถือว่าเป็นโอกาสดีมากเลยนะคะที่จะสนับสนุนเกี่ยวกับแรงงานของไทยให้ได้มาตรฐานสู่สากลนะคะสำหรับวันนี้ทางรายการต้องขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะขอบคุณค่ะท่าน
ค่ะนะคะ ค่ะ
ลาท่านผู้ชมเลยค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
กลับเข้าสู่ช่วงของปฏิทินต่างแดนค่ะ ช่วงนี้ไปเริ่มต้นกันที่ปฏิทินแรกกันก่อนค่ะ
ใช่ครับปฏิทินแรกของเราวันนี้เริ่มกันที่ประเทศเยอรมนีนะครับในด้านของคณะสงฆ์พร้อมด้วยกับชาวไทยในกรุงเบอร์ลินครับรวมถึงใกล้เคียงก็ได้ร่วมกันจัดพิธีสวดพระอภิธรรมถวายแด่สมเด็จพระพุทธาจารย์ที่วัดพุทธารามในกรุงเบอร์ลินนะครับซึ่งก็งานนี้ก็มีผู้เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากครับ
ถึงช่วงของปฏิทินที่ 2 กันบ้างนะคะ ไปกันที่ประเทศอังกฤษค่ะ วัดพุทธออกฟอร์ดนะคะ โดยการสนับสนุนของนางชุมศรีอาโน ซึ่งเป็นประธานชมรมเพื่อนหญิงไทยในสหราชอาณาจักร และรองประธานสมาพันธ์ครูภาษาและวัฒนธรรมไทยในยุโรป ก็ได้จัดโครงการอบรมการสอนภาษาไทยในต่างแดนค่ะ ให้แก่คณูอาสาพ่อแม่ผู้ปกครองและก็ผู้ที่สนใจ จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 ตุลาคมนี้ที่เมืองออกฟอร์ดนะคะ ก็ขอเชิญชวนค่ะสำหรับท่านที่สนใจสมัครกันเยอะๆนะคะ
และถ้าหากว่าคุณผู้ชมเองครับมีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจแบบนี้อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ผ่านรายการของเราส่งเข้ามาได้ครับผ่านอีเมล thaioversea1@gmail.com ครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Thailand Report ของเราวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมเราสองคนลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย